คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ คลิปนี้เราอยู่ที่ปักหลักร้อยนะครับ ก็จะมีให้ด้วยกันสองสูตร ทั้งสองสูตรนะครับ ถูกต่อเนื่องมาแล้ว สิบเอ็ด งวดนะครับ มาดูสูตรแรกกันนะครับที่ใช้ ก็สูตรแรกไม่ใช่สูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรเก่านะครับ งวดก่อนหลักร้อยนะครับ ให้ไว้เข้ามาแค่สูตรเดียวก็คือสูตรแรกนี้นะครับ สิบ บนบวกหน่วยบนบวก สิบ ล่าง รวมกันแล้วนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกหนึ่งบวกสองบวกสี่ ก็ใช้สามหลักนะครับ บวกกันตามด้วยเลขคงที่ห้าตัว ก็ได้ห้าเลขนะครับ เป็นปักหลักร้อย ส่วนสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ งวดก่อนหลุดไปนะครับ พอนำสองสูตรชนกันนะครับ ก็เลยทำให้ เหลือสามตัว ไม่เข้านะครับ ตัวนั้นนะครับ สูตรสองก็เลยต้องหาสูตรใหม่ สูตรที่เราใช้นะครับ สูตรที่สองก็คือหลักร้อยบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง อย่างที่บอกไปนะครับในคลิปนะครับ สูตรปักหลักนะครับ มีข้อแม้อยู่สองอย่างนะครับ ทั้งสองสูตรต้องเข้าเหมือนกันนะครับ หรือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้ มาดูตัวอย่างกันนะครับ เราจะหาของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับก็ใช้ของวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขท้าย สองตัวสามแปด สูตรแรกนะครับสิบบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง สองบวกหนึ่งบวกสาม สองบวกหนึ่งได้สามนะครับสามบวกสามได้หก นำเลขหกนะครับไปบวกกับเลขคงที่ หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง แล้วก็หนึ่งบวกสี่คงที่ได้ห้า สูตรแรกนะครับทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกสองบวกสี่ ในงวดนี้ก็จะได้เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง ห้า มาดูสูตรที่สองกันนะครับ หลักร้อยบวก หน่วยบนบวกหน่วยบน สองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ ใช้เลขสี่นะครับบวกเลขคงที่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบ เป็นแบบนี้ก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองเป็นของสูตรที่สองนะครับ ก็ทำสองสูตรนะครับ ชนกันนะครับเราต้องการเลขน้อยชุดอยู่แล้วนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับก็ ตัวแรกเลขเจ็ดมีทั้งสองสูตร ตัวต่อมาก็เลขแปดนะครับ เลขเก้าไม่มีนะครับอีกตัวก็เป็นเลขหนึ่ง เลขห้าก็ไม่มีเลขศูนย์เลขสองไม่มี ก็จะได้สามเลขนี้นะครับ เจ็ด แปดหนึ่ง ไปดูผลกันนะครับหนึ่งธันวาคม รางวัลที่หนึ่งออกหก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สูตรหาหลักร้อยนะครับปักหลักร้อยเลขแปด ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ หาวันที่สิบหกธันวา ใช้วันที่หนึ่งธันวานะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกหกหกเก้าแปดสี่สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง สี่ บวกสามบวกหก สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม ใช้เลขสามนะครับนำสามไปบวกกับเลขคงที่ สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกสี่คงที่ได้สิบสองนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยก็เป็นเลขสอง ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ แปด บวกสามบวกสาม แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามก็สิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่นำสี่บวกกับเลขคงที่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะเลขศูนย์ที่เป็นหลักหน่วย นำศูนย์นะครับไปบวกกับ หนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ก็ได้สองนะครับ ทวนสูตรที่สองกันอีกทีนะครับ หลักร้อยบวก หน่วยบนบวกหน่วยบน รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกสามบวกหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ในงวดนี้ก็ได้เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสอง สองสูตรชนกันนะครับ เลขสี่ไม่มีนะครับเลขห้าไม่มี เลขหกก็ไม่มีตัวแรกเป็นเลขแปดนะที่เหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งตัวก็เป็นเลขสอง ในงวดนี้ชนกันนะครับเหลือแค่สองเลขนะครับแปดกับสอง ไปดูผลนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง หลักร้อยเลขแปดนะครับที่เข้ามา ถูกนะครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับ หาวันที่สองมกรานะครับใช้วันที่สิบหกธันวาเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามเลขท้ายสองตัวสองหนึ่ง หกบวกสามบวกสอง หกบวกสามได้เก้า สิบ สิบเอ็ด ใช้เลขหนึ่งนะครับนำหนึ่งบวกกับเลขคงที่ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก แล้วก็หกบวกสี่คงที่นะครับได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง แปดบวกสามบวกสาม แปดบวกสามได้สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ ใช้เลขสี่นะครับนำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สูตรแรกได้สอง สาม สี่ หก ศูนย์สูตรที่สอง เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง สองสูตรชนกันนะครับมีเลขสองนะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขสามไม่มีนะครับเลขสี่ก็ไม่มี เลขหกไม่มี อีกตัวก็เป็นเลขศูนย์นะครับ ตัวเลขศูนย์กับเลขสองนะครับวันนี้ สองมกราคมนะครับ รางวัลที่หนึ่งออก เจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่งหาปักหลักร้อยนะครับ ก็เลขสองนะครับ ถูกต้องนะครับ ตัวอย่างสุดท้ายนะครับสิบเจ็ดมกราคมนะครับก่อนเราจะไปหาวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ ใช้วันที่สองมกราคมนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกเจ็ด สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้าเลขท้ายสองตัวห้าหนึ่ง ศูนย์บวกเก้าบวกห้า เก้าบวกห้านะครับได้สิบสี่ใช้เลขสี่นำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกสี่คงที่สิบสามนะครับ ใช้เฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขสาม สูตรที่สอง สอง บวกเก้าบวกเก้า สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเก้าได้ ยี่สิบ ใช้เฉพาะเลขศูนย์นะครับนำศูนย์บวกเลขคงที่ ศูนย์บวกสามคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปด สองสูตรชนกันนะครับสูตรแรกได้ห้า หก เจ็ด เก้า สามสูตรที่สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เลขห้าไม่มีนะครับ ตัวแรกที่มีก็คือเลขหก มีเหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวต่อมาเลขเจ็ดนะครับ เลขเก้าไม่มีอีกตัวหนึ่งก็เป็นเลขสาม ในงวดนี้มีสามเลขนะครับหก เจ็ด สาม ผลสิบเจ็ดนะครับวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและวันที่หนึ่งออก แปด ศูนย์ เจ็ด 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 เก้าเลขท้ายสองตัวสอง สาม ปักหลักร้อยนะครับเลขเจ็ด ตรงนี้นะครับ ถูกต้องนะครับ มาดูสถิติกันนะครับ สูตรแรกนะครับจากงวดก่อนนะครับให้ไว้เข้ามาสิบงวดก็เพิ่มมาเป็นสิบเอ็ดงวดนะครับเป็นสูตรเก่า อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่นะครับ เข้ามาด้วยกันสิบเอ็ดงวด ได้เลขไหนกันบ้างนะครับลองเทียบตรงนี้ได้นะครับ งวดไหนที่ไม่ได้ยกตัวอย่างนะครับก็ดูตรงนี้กันได้ อย่างงวดแรกนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ แปด สูตรที่สองได้ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ ก็มีเลขศูนย์นะครับตัวแรกที่เหมือนกัน ตัวต่อมาก็เป็นเลขแปดนะครับเหมือนกันอยู่สองเลข หมวดที่สองนะครับหก เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ มีเลขหกนะครับที่เหมือนกันหนึ่งตัว เลขแปดอีกหนึ่งตัวแล้วก็ เลขศูนย์นะครับเหมือนกันอยู่สามเลขนะครับงวดนี้แบบนี้นะครับลองเทียบกันดู เทียบเสร็จนะครับก็มาดูกันนะครับหลักร้อยนะครับเลขแปดอย่างงวดแรกนะครับเข้าเลขแปดตัวนี้ สูตรนี้ก็เหมือนกันนะครับต้องเข้าเลขแปดนะครับ อย่างนี้บอกไปนะครับมีข้อแม้นะครับอยู่สองอย่างก็คือจะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้หรือนำสองสูตรชนกัน แต่ทั้งสองสูตรต้องเข้าเหมือนกันนะครับ ต่อไปของจริงแล้วนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออก แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าเลขท้ายสองตัวสองสาม สิบบนบวกหน่วยบนบวกสิบล่าง เจ็ดบวกเก้าบวกสอง เจ็ดบวกเก้าได้ สิบหก สิบเจ็ดแล้วก็สิบแปด ได้เลขแปดนะครับใช้เลขแปด นำแปดไปบวกเลขคงที่ แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสองคงที่ได้สาม แล้วก็สามบวกสี่คงที่ได้เจ็ด สูตรแรกนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ขอโทษไม่ใช่แปดนะครับเอาใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มที่เลขเก้านะครับ สูตรแรกเก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้าเลขนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง สูตรที่สองก็ใช้สามหลักเหมือนกันนะครับหลักร้อยบวก หน่วยบนบวกหน่วยบน เจ็ดบวกเก้าบวกเก้า เจ็ดบวกเก้าเป็น สิบหก สิบหกบวกเก้า ยี่สิบห้า ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับเลขห้านำห้าไปบวกกับเลขคงที่ ห้าบวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดนะครับใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ได้สอง แล้วก็สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สูตรที่สองนะครับก็จะได้แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สองสูตรชนกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวเลขก็เลขเก้านะครับที่มีเหมือนกันทั้งสองสูตร เลขศูนย์ไม่มีนะครับตัวต่อมาก็เป็นเลขหนึ่ง แล้วก็เลขสามนะครับ เลขเจ็ดไม่มีนะครับเลขแปดไม่มีเลขสองไม่มี ก็มีสามเลขนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เลขเก้าเลขหนึ่งแล้วก็เลขสาม สรุปนะครับ ปักหลักร้อยนะครับ ประจำงวดที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ใช้สองสูตรชนกันนะครับสูตรละห้าเลขนะครับสูตรแรกเป็นสูตรใหม่นะครับครับสูตรแรกเป็นสูตรเก่า เข้าต่อเนื่องมาจากงวดก่อนนะครับสูตรแรกสูตรที่สองเป็นสูตรใหม่ ก็จะเหลือด้วยกันสามเลขดังนี้นะครับ เลขหนึ่ง เลขสาม เลขเก้า ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับสูตรปักหลักนะครับหลักตัวนี้หลักร้อย เดี๋ยวงวดหน้าก็ปักหลัก สิบบนกับหน่วยบน ทุกสูตรนะครับเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณนะครับมีถูกมีผิด มีเข้ามีหลุด ใครชอบสูตรจากการคำนวณนะครับต้องการสูตรไหนคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับติดตามช่องเราไว้ได้นะครับสูตรหวยเจ็ดแปดเก้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ